สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Funny Comment คอมเมนต์สนุกสนานนะครับ จากคราวที่แล้วนะครับที่เราได้ถามท่านผู้ชมไปครับว่าท่านผู้ชมนั้น คิดว่าตัวละครไหนในโลกนี้ครับใครก็ได้ในโลกนั้น มีความสามารถมากพอที่จะยกค้อนของ Thor ขึ้นครับผม แต่ก่อนที่จะมาฟังคำตอบของท่านผู้ชมกันนะครับ เราจะมาพูดถึงกิจกรรมดีๆกันก่อนครับผมเนื่องด้วยเราฉลองครบ สิบ ล้านวิวนะครับเรามีหนังสือการ์ตูนมาแจกครับผมคือหนังสือ Deadpool Kill the Marvel Universe เล่มหนึ่งนั่นเองครับกฎกติกาการร่วมสนุกนั้นง่ายนิดเดียวครับผมเพียงท่านผู้ชมนั้นกดแชร์คลิปใดก็ได้ใน Facebook ของเราครับผมจะแชร์กี่คลิปก็ได้นะครับมีสิทธิ์มากมายมหาศาลเลยฮะแชร์สิบคลิปก็มีสิบครั้งนะครับแต่ย้ำนะครับว่าแชร์หนึ่งคลิปได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้น และตอนนี้ก็สมควรแก่เวลานะครับแต่เราเตือนไว้ก่อนฮะเนื้อหา สิบแปด บวกสุดๆครับเพราะฉะนั้นอ่านคำเตือนกันก่อนนะครับผมคอมเมนต์แรกกันเลยครับโยเนียนั้นจะสแกนนิ้วมือผู้ใช้อะไรก็ไม่รู้นะครับก็ต้องผ่านหน่วย สิบสาม หน่วยพิทักษ์ด้วยครับแล้วก็เจอวิชาสัมภเวสีคืนชีพ วิดพื้นร้อยครั้งซิทอัพร้อยครั้งลุกนั่งร้อยครั้งวิ่งอีกสิบโลไอสัตว์ไม่ใช่นั่นมันวันพันแมนเว้ยนี่มึงปนเอาการ์ตูนกี่เรื่องมารวมกันเนี่ยบีนารูโตะวันพีซโอ้โหเยอะแยะโอ้โหแล้วสุดท้ายสรุปพี่เอกยกได้ครับผมโอ้โหพี่เอกคงดีใจแย่เลยครับมีคนชื่นชมขนาดนี้คนต่อมานะครับวายร้ายที่ชื่อหม่อนมันเป็นวายร้ายที่สร้าง Channel Comic World อีห่ากูวายร้ายตรงไหนกูทำให้มึงดูฟรีๆยังด่ากูเป็นวายร้ายอีกมันร้ายกาจมากถึงแม้จะโดนคนจ้องอัดตูดก็ตามสงสารกูเหอะอย่าอัดตูดกูเลยผมนี่อยากจะฆ่าคนที่อัดตูดวายร้ายตัวนี้มากขอบคุณครับยังมีวงเล็บให้นะสงสารมันเออขอบคุณที่สงสารนี่นะครับน้องคนนี้ฮะผมนี่คาเนกิเลยกูนี่ไงไอสัตว์เออกูรู้มึงเก่งมึงไปยกของมึงเลยนะไอคาเนกิอะไรของมึงในตัวอะไรก็ไม่รู้จักต่อมานะครับโอ้โหน้องคนนี้เด็ดมากฮะมีสองคนครับทอกระดอกทอกระดอกเอ้ยโอ้โหมาซะหื่นเลยคนต่อมากันดีกว่าครับน้องแนนฟุโกะชัดชาติยกค้อนต่อได้ครับผมมือเดียวด้วยโอ้โหสุดยอดเลยนะนี่มันชายที่เก่งที่สุดในโลกนี่หว่าคำตอบนี้ก็เด็ดไม่แพ้กันครับคุณคือเดอะเฟสนั่นเองฮะลูกเกดเมเทนีเพราะเธอ strong ส่วนทางแอทอกซิตัสของเรานะครับก็มาบอกประยุทธ์จันโอชาเนี่ยยกได้มั้งดูหน้าเฮียแกสิครับน่าจะยกขึ้นเลยครับโถน้องคนนี้น่าสงสารจังเลยครับน้องนาราวิทย์อุปถัมภ์ผมเองแหละโอดินว่าผมคู่ควรดูมีคนมาเม้นต่อด้วยครับไม่จริงอ่ะ มาต่อกันเลยดีกว่าครับโอ้โหน้องคนนี้ผู้ถูกใจครับคงจะเป็นคนชื่อหม่อนมั้งครับอีอีแหมตอบน่ารักอย่างนี้น้องคนต่อไปมาเลยครับมีโดเรมอนชิซุกะโนบิตะใจแอนซูนิโอใครชนะได้เป็นใจแอนเลยไหมล่ะฮะไม่น่าใช่ครับกระเทยกล้ามโตไอ้ก้างแมวน้อยหมูเป็ดไก่อะไรของแม่งเนี่ยนารูโตะยังมาเฟสเฟ่ก็มีโอ้โหน้องเอ้ยมึงทุกคนยกได้หมดแล้วล่ะอย่างเงี้ยมีระวังโดนอัดตูดด้วยนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงโดนอัดตูดก่อนเมียตอครับพี่รักชีวิตอย่าคิดสู้เมียดูคนนี้ดีกว่าครับน้องสุทธดาอะไรไม่รู้พี่ตายไอ้ห่ากูทำให้ดูฟรียังแช่งกูให้ตายมึงแค้นอะไรกูมาวะมาเคลียร์กับกูได้นะล้อเล่นล้อเล่นล้อเล่นอย่าแช่งให้กูตายเลยให้กูยังอยากมีชีวิตอยู่ต่อมาเลยดีกว่าครับอาโนครับเพราะเขาคือหุ่นทีแปดร้อยมึงนี่ข้ามไปหลายเรื่องกันแล้วเนี่ยมาทุกเรื่องเลยคนเหล็กนารูโตะบีชวันพงวันพีซโดเรมอนอะไรมาทุกเรื่องเลยเนี่ยเขาจะยกแล้วทำหลุดมือแล้วมาอัดตูดกูด้วยโอ้โหน่าสงสารจริงกูเนี่ยโดนอัดตูดตลอดทุกคลิปเลยเนี่ยไม่มีคลิปไหนไม่โดนเลยโอ้โหน้องคนนี้รู้ตัวดีครับไม่เอา ไม่เสือกดิพี่อีเหี้ยด่ากูอีกกูถามมึงด่ากูเสือกเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่โกรธไม่โกรธเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูโกรธจริงนะนี่น้องคนนี้ดิครับน้องทำตามน้องคนนี้นะครับ น้องอะไรเนี่ยปวรเหรอวะหรือปวดจะเจออะไรเนี่ยกูไม่เสือกเออก็รู้แล้วมึงไม่ควรเสือกก็ไม่ต้องเสือกอย่ามาเสือกนะอย่ามาเสือกไอ้เหี้ยเอ้ยแล้ววันนี้นะครับก็จบกันแค่นี้เลยครับสำหรับคอมเมนต์สนุกสนานของเรามีคำพูดแรงๆฮาๆก็อย่าไปคิดมากกันนะครับพูดด่ากันขำๆสนุกๆครับผมและคำถามข้อต่อไปนะครับเป็นข้อที่เด็ดมากๆครับผมถ้าคุณเลือกไอ้แฟนเป็นฮีโร่คนหนึ่งได้เนี่ยใครก็ได้แหละฮีโร่ผู้หญิงคนไหนก็ได้จะ ดี ซี Marvel ก็ได้เนี่ยคุณจะเลือกใครมาเป็นแฟนครับผมขอเหตุผลด้วยนะครับแล้วก็มีอีกเรื่องนึงครับผมคือตอนนี้ผมจะมีอีกเรื่องนึงเป็นแบบไอ้ช่วงคำถามอีกแบบนึงซึ่งไม่ใช่คำถามแบบคำถามการ์ตูนครับเป็นคำถามเรื่องทั่วไปครับผมสามารถลองมาตอบในคอมเมนต์กันได้นะครับโดยวิธีตอบอ่าเขียนอย่างเงี้ยเป็นข้อหนึ่งก็คือไอ้ข้อคุณเลือกฮีโร่คนไหนเป็นแฟนข้อสองก็เป็นข้อนี้แหละครับคือผมจะหาว่าเนี่ยถ้าคุณมีเงินหนึ่งล้านบาทครับจะต้องใช้ให้หมดในหนึ่งวันเนี่ยคุณจะเอาไปทำอะไรบ้างครับสามารถเขียนคำตอบลงมาได้เลยนะครับแบบเป็นหนึ่งกูเลือกแคทวูแมนมาเย็ดก็ได้สองมีเงินหนึ่งล้านจะเอาไปซื้อกะหรี่หรืออะไรก็ว่าไปครับตอบกันมาเยอะๆนะครับผมทุกคำตอบนะครับผมจะนั่งอ่านให้หมดเลยครับทุกคำตอบมีความหมายนะครับและวันนี้นะครับก็สมควรแก่เวลาแล้วครับอย่าลืมติดตาม Subscribe เราด้วยนะครับอยากได้ตัวละครไหนหรือเรื่องอะไรก็คอมเมนต์บอกกันมาได้วันนี้คงต้องขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ